รอบเมื่อกี้ปู่ให้เก้าเก้าสี่นะครับ เป่ากระดาษนะปู่เนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับปู่สายไหมเลยแหละครับ ปู่
โอ้สายใหม่
ย่านได้เปลี่ยนโทรศัพท์อยู่
วัดก็บ่ได้จำ
เออวัดบ่ได้
เอออยู่นอร์เวย์ก็โทรมา
อ๋อ
เออฮอลแลนด์ก็โทรมาว่าสิเป็นเจ้าภาพมาให้ประปามาให้สงกรานต์พุ่นน่ะ
ครับผม
ก็เลยว่าสิได้เฮ็ดได้สร้างวัดสร้างว่าขอบุญแหน่เด้อขอบอกบุญเออซอยปู่แหน่
ครับ อืม หลังจากที่กลับมาจากใต้เนาะปู่เนาะ
ครับผม
ก็กี่งวดแล้วครับ ปู่ที่ติดติดๆกันมาเนี่ยครับ
ได้หางวดติดแล้วครับ งวดที่หกนี่งวดต่อไป
อืมงวด
ทั้งบนทั้งล่างก็ซื้อเปลี่ยนรถแต้มลงกระถือก
ครับ
เก้าเก้าสี่แปดเก้าสี่เจ็ดสี่บ่ค่ะปู่
เออ ครับผมผู้กลับหัวกลับหางกระถือก
ครับ
ฝึกก็บ่ถือ
แล้ว ทีนี้กุมารทอง FC บอกว่าอยากได้กุมารทอง
ฮะ
ได้ครับ เดี๋ยวขอเวลาอีกสองอาทิตย์ ผมจะปลุกเสกให้
ครับ
โอ้
หลังจากอันอัน <laughs> ก่อนนี้เบิร์ซับเอาไปแล้ว
คือผมขอกับปู่เพิ่นอยู่วัดนี้เพิ่นขอให้อีกเจ็ดงวดเด้อ
ให้เจ็ดงวดแล้วครับ ปู่
เจ็ดงวดติดครับ
อื
ผมขอเพิ่นเมื่อคืนนี้เอ้
ม ครับ
เออเพิ่นโยมแม่ดำเพิ่นโทรมาพอดีบอกว่าที่เขาไปเด้อปู่พะนะห้วยคือบอกถึงมือเด้อเนาะซั่นน่ะ
อืม
อืม
ขอเพิ่นเจ็ดงวดติดอืม
ได้จักงวดแล้วค่ะปู่
เดี๋ยวนี้ได้หางวด
เอ้า เหลืออีกสองเหรอครับ ปู่
หางวดขอต่ออีกได้อีกเจ็ดงวด
โอ
อ๋อเข้า
ตอน
้
มาแล้วห้างวดจะขออีกเจ็ดงวดบ่คะ
ครับผมบอกว่าสิสร้างวัดเพิ่นได้ให้
นับหนึ่งใหม่เนาะ
นับหนึ่งไหมครับงวดนี้ครับ
คือวันนี้ก็จะทำพิธีแบบให้เห็นกันสดๆเลยใช่ไหมครับ ปู่
ครับผม
ครับ เพราะว่าปู่ก็เพิ่งย้ายมาจากภาคใต้เนาะปู่เนาะ
ครับ
ก็เข้ามาแล้วห้างวดนะครับ
อืม
ต่อไปก็จะให้ปู่นะครับ ผมทำพิธีนะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้ปู่จะเฮ็ดหยังค่ะ
เป่ากระดาษ
สิสร้างห้องน้ำแล้วก็ว่าสิเฮ็ดศาลาให้เพิ่นใหม่เพิ่นว่าเพิ่นอยากม้างลงเพิ่นสิเฮ็ดใหม่เจ้าอาวาสเพิ่นขอก็เลยว่าขอศรัทธานำญาติโยมแหน่เด้อผู้มีใจบุญสุนทานซอยปู่อืมผู้ใดเฮ็ดหลายก็ได้หลาย
ค่ะ
อืม บุญมาก
ครับ
อืม รับรองบ่ให้ผิดหวังให้ปังปังรวยๆทุกท่านทุกคน
สาธุ
สาธุครับผม
ยังไงก็
รอ
รอรับชม
ครับกุมารเดี๋ยว
การทำเป่ากระดาษ
สองอาทิตย์ ให้ให้เพิ่นติดต่อเพิ่นไว้รถเด้อ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวสิได้บอก
ใครอยากได้กุมารทองไปไว้ค้าขายอะไรใช่ไหมปู่
ครับผมรุ่นที่สอง
รุ่นที่สอง
ครับรุ่นแรกสิบกว่าองค์ไปแล้ว
อืม
อืม
หรือไม่ก็ทักหาปู่ได้ใช่ไหมครับ
ตัว
ครับผมได้ครับ
รับสายไหวไหมครับปู่
องค์เท่าไหร่คะปู่
บ่ไหวก็สิได้ไหวตัวเนาะ พระเพื่อประชาชน
ขอขอติดต่อครับผมติดต่อยังไงครับปู่
อ๋อติดต่อเบอร์โทรก็ได้ครับ
เบอร์อะไรครับปู่ครับ
อืม
บอกเบอร์เลยค่ะปู
บอกเลยเลยครับผม
ปูจำว่าได้
จำบ่ได้
อ่ะเดี๋ยวแอดมินค่อยเอาลงในหน้ากล้อง FC
อ่ะเดี๋ยวลง
เอาลงท้ายคลิปกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปนะคะ
แม่น
เบอร์ได้แม่ แม่จำได้ปะ
เก้าสี่
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ ทวนอีกครั้งค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับผม
ออกเบอร์โทรซะแล้ว
เนาะ
เจ็ดเจ็ดร้อย
เออ
ศูนย์
ครับ
งวดก่อนเนาะ
ออกไปแล้ว
ผมข
มันออกแล้วนี่เก็ตร้อย
ผมขอให้แตกสามตัวเด้อ
สาธุ
ครับผม
งวดครับให้ได้งวด
นับใหม่
นับงวดนี้เป็นงวดแรกนะปู่นะ
ครับงวดนี้งวดแรกครับ
ครับผม
อืม
ปู่จะให้แตกสามตัว
ครับ ขอให้ปังปังๆเรื่อยๆอืมปลดหนี้ปลดสินขอให้เลี้ยงชีพเจ้าของอยู่ได้
ครับผม
อืม
เอาเดี๋ยวจะมีทำพิธีกันนะครับ
ครับผมโยมอายุเท่าใด
โจมอายุเท่า
อายุสี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้า
แม่นเจ้าค่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนคน
เปลี่ยนเป็นดวงตกก็ได้
สี่สิบเก้าไม่ได้
ค่ะได้บ่
ฮะ
หาชีวิตได้บ่
หาที่เวียดได้
โอเคไปเสียงเตี้ย
เอาหาที่เบ็ดดีกว่า
อันนี้เซียนเตี้ยนะคะ จะเป็นคน
นี่
เป่ากระดาษนะคะท่านผู้ชม
ไม่ยังไม่ทันม้วนตอนทำพิธีไม่ทัน
อันนี้
ตอนม้วน
เซียนเตี้ยเซียนเตี้ยต้องม้วนเองนะนี่
ต้องม้วนเองใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะม้วนให้ดูนี่นี่กระดาษเปล่า.